สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาเว้าความฝัน ความฝันของบ่าวหน่องเองครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็ถามว่าฝันบ่ แต่ที่ผ่านมาบ่าวหน่องฝันครับ แต่ตื่นขึ้นมามันจำบ่ได้ ฝันแทบจะทุกคืน แต่ตื่นมาจำบ่ได้ครับ แต่ว่ามาเมื่อคืนที่ผ่านมานี่ ฝันแล้วก็จำได้ แล้วก็จำได้แม่นนำ บ่าวหน่องก็เลยว่า เลขมันสิมาอีกบ่ฮึ ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะ แต่หลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อเลขตัวใดแน่ อันนี้คือโค้งสุดท้ายของบ่าวหน่องนะครับ โค้งสุดท้ายแล้ว ถามว่าบ่าวหน่องสิมาสรุปเลขให้อีกบ่ บ่แน่ครับ ว่าบ่าวหน่องสิมาสรุปเลขให้บ่ แต่เลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้นะครับ ที่บ่าวหน่องซื้อไว้ หลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องซื้อเลขตัวใดไว้ บ่าวหน่องซื้อ 950 อันนี้คือเลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้นะ 950 แล้วก็เลขทะเบียนรถอีหล่าน้อย 9902 นี่คือซื้อไว้นะครับ 9902 นี่บ่แม่นว่าสิซื้อแต่ตรงเด้ ซื้อเก้ากลับหัวนำนะครับเนาะ 9902 ก็บ่าวหน่องเคยลงให้หลายรอบแล้ว แต่บ่าวหน่องสิลงให้อีกรอบหนึ่ง เพื่อจะมาย้ำว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใด หลายคนถามมาครับ แล้วก็มีเลขของไอ้พี่สุกัญญาที่บ่าวหน่องซื้อนำก็คือ 395 บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือมักเลขตัวนี้ ก็บ่จักกัน เห็นเลขตัวนี้แล้ว เออ งาม ก็เลยสิซื้อไว้ 395 950 395 แล้วก็ทะเบียนรถอีหล่าน้อย เมิดซุโต เลขอาจสิเบิ่งหลายนะครับเนาะ หลายคนก็ว่าเลขอาจสิเบิ่งหลาย แต่ก็คือว่าล่ะ มักไผมักมัน บ่าวหน่องมักแบบนี้ บ่าวหน่องก็เลยซื้อเอาแบบนี้นะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ความฝันที่บ่าวหน่องฝัน จักสิว่าจั่งใด แต่ว่ามันก็เป็นฝันมาอีก ก็บ่อยากคิดหยังดอก แต่ว่ามันก็ฝันมาอีก บ่าวหน่องฝันว่ารถพ่อทุย เพิ่นสิไปไสสักหม่องนี่ล่ะ เหมือนกับว่าไปงานกฐินหรืองานอีหยังจักอย่างนี่ล่ะ ขนพระไปเต็มรถเลยแหม แต่ว่าบ่าวหน่องเป็นคนขับเด้ ในฝันน่ะ บ่าวหน่องเป็นคนขับรถคันนี้ แต่ว่าสิไปงานอีหยังสักอย่างนี่ มันก็ แต่เรื่องงานนี่มันบ่ชัดเจน แต่ว่าชัดเจนก็คือ พระนี่นั่งเต็มรถพ่อทุยเลย บ่าวหน่องก็เลยว่า เอ๊ะ คันว่าเฮาคิดหลาย คิดนำทะเบียนรถพ่อบ่ ก็บ่ได้คิดเด้ บ่าวหน่องก็บ่ได้ว่าสิอันหยังล่ะ บ่าวหน่องก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นจั่งใด แต่ว่ามันฝัน แล้วก็มันฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์บ่าวหน่องนำ มันบ่ฮู้ว่าเป็นหยังจั่งมาคู่กัน ประมาณนี้นะ ฝันเห็นรถพ่อทุยว่า ขนพระเต็มรถ แล้วมันก็มีพ่วงมอเตอร์ไซค์บ่าวหน่องมานำคันหนึ่ง บ่าวหน่องก็เลยว่า สรุปแล้ว มันเป็นฝันแบบใด ฝันแบบซับซ้อนบ่ หรือว่าอีหยังจั่งใด บ่าวหน่องก็คิดแหละ บัดนี้ แต่บ่เป็นหยัง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงทะเบียนรถทั้งสองคันให้เบิ่ง ว่าเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ก็จั่งพิจารณาเอา เลขบ่าวหน่องงวดนี้อาจจะหลายตัว แต่ก็เป็นเลขที่บ่าวหน่องมักทั้งนั้น ก็ลองเอา ลองพิจารณา ลองเบิ่งว่า เลขตัวใดมันถืกใจเฮา ก็จั่งซื้อเอา บ่าวหน่องก็ซื้อเลขบ่หลายดอก ซื้อตัวละ 5 บาท 10 บาทเท่านั้นละ เพราะว่าบ่ได้เล่นหลายคือแต่กี้ แต่ก็ซื้อไว้ทุกตัว มักก็จั่งซื้อเอานะครับเนาะ เลขทะเบียนรถพ่อทุย 6544 ถ้าผู้ใดเคยจำได้ เพราะว่าบ่าวหน่องเคยตามเลขรถพ่อมางวดหนึ่งแล้วนะครับเนาะ มันก็มาออกตามหลัง 44 แต่งวดนี้ก็มาฝันเห็นอีก 6544 นี่คือทะเบียนรถพ่อทุย แล้วก็ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่บ่าวหน่องฝันเห็นอีกคันหนึ่งก็คือ 4777 4777 นี่คือทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของบ่าวหน่องเอง บ่าวหน่องก็เลยว่า ที่ว่าเห็นนี่คือหยัง เห็นไปจอดอยู่เหมือนวัดป่า เหมือนจอดอยู่วัดป่า เหมือนกับบ่าวหน่องขับรถพ่อทุยมา แล้วมาเห็นรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของจอดอยู่แถวเหมือนกับวัดป่า นี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นว่า มันฝันแบบใด คือจั่งฝันว่าขับรถพ่อทุย แต่เอารถมาจอดอีกหม่องหนึ่ง เห็นรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของจอดอยู่ ประมาณนี้ หรือว่ามันสิพ่วงกันมาบ่ ก็บ่แน่เด้ มันอาจสิมา 577 677 ก็เป็นไปได้ หรือสิเป็น 477 เอาสองคันนี้เอามารวมกัน มันก็เป็นไปได้ครับ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด หรือสิเป็น 446 445 447 มันก็เป็นไปได้เบิด ก็ลองพิจารณาเอา ลองจับคู่เอา ลองเบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้ก็เฮามารับโชคไปก่อน บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าบ่าวหน่องสิฝันแม่นบ่ สิฝันได้โชคบ่ อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ แต่ว่าคำว่าโชคดวงของบ่าวหน่องนี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ขอปู่ก็รู้สึกว่าอิหยังก็ดีขึ้น ขอตาไคก็ดีขึ้น บ่าวหน่องบ่ได้คิดไปเองครับ มันเห็นเป็นรูปธรรม บ่าวหน่องก็เลยกล้าเว้า วัตถุมงคลหลวงปู่ก็ยังมีให้บูชาอยู่ ผู้ใดอยากบูชาก็ทักมาครับ ทักไลน์บ่ได้ก็ทักแอดฟ้ามาก็ได้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะไว้ว่า ถ้าแอดเฟซตัวนี้มา รูปตัวนี้สิขึ้น ต้องเป็นเฟซนี้เฟซเดียวเท่านั้นนะครับเนาะ จั่งสิเห็น แล้วมาคุยกัน ผู้ใดแอดไลน์บ่าวหน่องบ่ได้นะ มันอาจสิเต็มบ่ หรือว่าจั่งใด บ่าวหน่องก็บ่ฮู้คือกัน ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิหาช่องทางในการติดต่อให้อีกเทื่อหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องได้หยังมา บ่าวหน่องก็อยากมาเว้าสู่ฟัง มักบ่มักตัวเลขก็จั่งพิจารณาเอานะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่า บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้เอฟซีคือเก่า ฮักเอฟซีคือเก่านะครับเนาะ บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขทะเบียนรถพ่อทุยครับ 6544 กับเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์บ่าวหน่องก็คือ 4777 จับคู่กันเอา ว่ามันสิมาตัวใด อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ